<laughs> Tu crois sûrement pas que tu peux me battre.
คิดว่าจะชนะฉันได้เหรอ นี่ครับ Lili เข้าแข่งศึกหมัดเหล็กโดยไม่บอกพ่อเธออีกครั้งหนึ่ง เธอมองไปที่ผู้คนและจ้องมองคู่ปรับของเธอ ที่เข้ามาในสนามต่อสู้ Lili ได้ต่อสู้กับ Asuka คาซามะ <laughs> ไอสองคนนี้นะครับ คนที่เธอมองว่าเป็นคู่ปรับมาหลายปี Lili เห็นความน่ารำคาญในหน้าของ Asuka มันไม่ได้แสดงออกมาหรอก แต่เธอเดินเข้าไปอย่างสง่า ตรงเข้าไปยังเวที เหมือนกับว่าเธอเป็นเจ้าของมัน และระหว่างนั้น เธอก็คิดว่าช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้ต่อสู้กับคู่ปรับของตัวเอง เหมือนแบบจริงๆ อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบเนื้อเรื่องหลักอะไรนะครับ
Même si ça ne changera
อ่า มา
Round one.
เราจะ
Fight.
จัดการครับ โอ้ กดผิดมาถึงก็กดผิดเลย มา เอาใหม่ ต่อคอมโบโดด <laughs> ไม่ต้องสวยงามนักหรอกครับ เอา เอาชนะก็พอ อืม นี่ไงล่ะ อืม ชนะแล้ว ง่ายนะครับ เล่น Lili
Fight.
เล่นมาเยอะ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่า Lili มัน คอมโบมันยาวแต่มันเบาอ่ะนะครับ โดน โดนไป โดนไป อุ้ย อ้าว ชนะแล้วครับ แต่อย่าง Asuka เนี่ยผมไม่เคยเล่นเลย ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
悔しいけど認めたる。
ก็ได้ก็ได้
うちの負けや。
ฉันยอมแพ้ เธอชนะแล้ว เอ้า
何するんや。
นี่อะไรเนี่ยฮะ
Oh, je ne sais pas.
โอ้ ไม่มีเหตุผลหรอก จริงๆอ่ะ
C'était rigolo.
ก็แบบมันสนุกดีอ่ะ
Et tu le méritais pour avoir été tellement...
แล้วเธอก็สมควรโดน What <laughs> คุณหนู
説明になってへんわ。
ไม่มีเหตุผลเลย
一発殴らせろ。
มาให้ฉันตบกลับเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เอางี้เลยเหรอ นี่ นี่เอางี้จริงๆเหรอ โอเค โอเค
ちゃちゃっとやろか。
มาจบเรื่องกัน นี่ครับ ตั้งแต่เธอลงแข่งศึกหมัดเหล็ก Asuka ก็รู้สึกว่า Lili นั้น ถือเรื่องคู่แข่งไร้สาระเป็นจริงเป็นจังมาก Asuka ได้รับโทรศัพท์จาก Lili เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้ว สวัสดี Asuka ฉันว่าเธอคงได้ข่าวแล้วนะ ที่ศึกหมัดเหล็กจะเปิดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งน่ะ ฉันน่ะมีน้ำใจพอที่จะสมัครให้เธอด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าหนีซะล่ะ ได้ยินไหม ฉันน่ะอยากจะสู้กับเธอนะ นี่แบบ มัดมือชกกันชัดๆอะนะครับ โอเคปะต่อ หลังจากที่ Asuka ได้รับโทรศัพท์มา เธอโมโหมากแล้วก็โยนโทรศัพท์ไป เธอรู้สึกไม่พอใจที่รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นของเล่นของลูกคนรวย แล้ว Asuka ก็คิดว่าถ้าเกิดเธอชนะ Lili ได้แล้วก็เจ้าหญิงจอมหยิ่งยโสจะเลิกยุ่งกับเธอสักที หรือว่า อาจจะไม่ Asuka คิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี แต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เธอก็เลยตัดสินใจทำตามแผนของ Lili โดยการลงแข่งขันที่ทัวร์นาเมนต์ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ไป
今日こそ決着つけたる。
เรามาจบเรื่องนี้กัน นี่ เล่นไม่เป็นนะ ตัว Asuka เนี่ย ใช้ step เดิมนะครับ step มั่วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดดโดด คือ แบบว่าแต่ก่อนกดได้เยอะกว่านี้นะครับ ทุกทุกตัวนั่นแหละ เดี๋ยวนี้แบบ ไม่รู้เหมือนกันว่ากดยังไงละ นะไม่ได้เล่นมาแบบนานมากอะนะครับ คือพอเกมนี้ออกเพื่อนแบบลงทุนไปซื้อจอยโยกกันมานะครับ ผมก็ใช้จอยธรรมดานี่แหละฮะ อืม มา โดนเข้าไป อีกนิดเดียวชนะแล้วครับ ง่ายๆนะครับ โดด โดด นะ อีกทีเดียวต่อยเอาแล้วกัน อ่าชนะแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า cutscene ของ Asuka จะเป็นยังไงบ้าง
Allô?
ฮัลโหลเซบาสเตียน
Sébastien? Oui, comme prévu.
เอ่อ ทำตามที่ฉันบอกนะ บาย
な、なんやいきなり電話して。
มีอะไรเหรอโทรศัพท์ทำไม
Tu sais,
<laughs> ก็แบบตั้งแต่วันนี้
aujourd'hui, je vais emménager chez toi.
ไปฉันจะย้ายไปอยู่บ้านเธอยังไงล่ะ
は？
ฮะ
な、何を言うとんねん。
นี่นี่นี่เธอพูดเรื่องอะไรเนี่ย
Et je vais apprendre les arts martiaux classiques
ก็แบบ ฉันจะเรียนรู้การต่อสู้สไตล์คาซามะยังไงล่ะ
は？
ฮะ
Détends-toi.
แน่นอนละ
Tout est réglé.
มันเรียบร้อย ไปแล้วฉันซื้อบ้านแล้วก็โรงฝึกของ
Je viens d'acheter ta maison et ton dojo.
เธอเรียบร้อย
Je sais tout de toi, Asuka.
ฉันรู้เกี่ยว
Ton père a été battu par Fengwei, le cas du musclé qui pratique le kempo, et il a perdu ses élèves et son argent.
กับเธอทุกเรื่องนั่นแหละ พ่อเธอ น่ะต้องทำงาน หนัก หลังจากที่เขาแพ้ให้เวงเฟยนักเรียนของเขา
Ta famille n'avait pas les moyens de réparer ton vélo, et encore moins le dojo.
แล้วก็จนมากจนไม่มี ปัญญาซ่อมจักรยาน
J'ai aussi étudié ton arbre généalogique.
<laughs> อะไรของมันเนี่ย
C'était très intéressant.
มันน่าสนใจ มากเลยล่ะ
On dirait que tu pourrais facilement
แล้วก็ดูง่าย มากเลยด้วย
être entraîné dans les histoires des Mishima.
แถมยังโดนลาก ไปยุ่งกับเรื่องของพวกมิชิมะโอ้
J'ai oublié de te dire. J'ai fait nettoyer ton dojo
ลืมบอกไป
et je l'ai fait décorer avec des pétales de
ฉันทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่งโรงฝึกของเธอ เรียบร้อยแล้วล่ะ
Ton père était enchanté.
มีดอกไม้เต็ม ไปหมดเลย
Nous devrions rentrer à la maison. Tout de suite.
<laughs> เอาละทีนี้กลับบ้านกันยัง
ちょちょちょい待てや。
เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเฮ้ยฟังก่อนดิ
話が見えん。話や。
Allez, dépêche-toi.
เร็วเข้าไม่มีใครชอบคนเชื่องช้าหรอกนะ
Personne n'aime
せやから話を聞け。
เฮ้ยรอก่อน <laughs> สองคนนี้มาแนวฮาครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเล่นตัวอื่นๆบ้างนะครับก็ฝากกดไว้ด้วย